ภูมิใจที่สุดกับหลานม่า หนังไทยที่สร้างสถิติใหม่บนเวทีออสการ์ โดย THE STANDARD POP จะมาย้อนไทม์ไลน์ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้กัน หลานม่า หนังไทยจาก GDH กำกับโดยพัฒน์บุญนิธิพัฒน์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างสถิติด้วยการเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้รวมทะลุ 2,000 ล้านบาททั่วโลกในปัจจุบัน ซึ่งนอกจากรายได้ที่การันตีความปังของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว หลานม่ายังได้รับรางวัลมากมาย ทั้งจากงาน New York Asian Film Festival Gold List Film 2025 จาก Gold House ของสหรัฐอเมริกา และ The 61st Asia Pacific Film Festival ที่มาเลเซีย เช่นเดียวกันกับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่ก็ได้กวาดรางวัลในฐานะนักแสดงนำมาอีกในหลายเวที ถึงจะน่าเสียดายที่หนังไม่สามารถเข้า 5 เรื่องสุดท้ายได้ แต่ตอนนี้หลานม่าก็สร้างสถิติที่ไกลที่สุดของหนังไทยบนเวทีออสการ์กับการอยู่ในลิสต์ 15 เรื่องในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม ซึ่งเราก็จะขอพาทุกคนไปฟังความรู้สึกของผู้ที่อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
ตอนนี้หลานม่าไม่ได้เข้า5เรื่องสุดท้ายนะครับก็เสียใจครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นไปได้ในอนาคต รอดูครับ แล้วก็ผมก็จะตั้งใจทำหนังเรื่องใหม่ด้วย
เข้าไป 15 เรื่องก็ดีใจมากเลยค่ะว่าหนังของเราเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติอื่นเหมือนกัน คิดว่าทางหนังไทยไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอีกไม่ช้าก็อาจจะขึ้นไปถึงระดับ 5 เรื่องได้ก็ได้
เอ็มให้มาเป็นที่หนึ่งนะ